สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันก็อยู่กับอาจารย์ดรสุภาจุลคุปต์นะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ และก็วิธีการเลือกวัสดุนะคะ ในการที่เราจะมาทำกระเป๋าหนังลายสานกันนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำเรื่องของวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันที่หนึ่งเลยพระเอกของเรานะคะก็คือหนังค่ะ หนังที่เราใช้นะคะจะเป็นหนังฟอกโครมนะคะ ซึ่งจะมีตามขายตามร้านทั่วไป ทีนี้ถ้าเกิดสำหรับเราลงทุนในระยะแรกหรือว่าแม่บ้านไม่ต้องลงทุนมากเราก็ไปซื้อเศษหนังนะคะหนึ่งเขาจะชั่งเป็นกิโลขายก็ไม่แพงมาก แถววงเวียนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหนังสำหรับรองในนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะสำเร็จรูป แล้วก็ซื้อไว้ได้
อ๋อ
ต่อไปก็คือแบบนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราจะทำกระเป๋าหนังรูปแบบไหนนะคะ เราก็ต้องทำแบบกระดาษไว้ก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนมือใหม่นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องทำแบบไว้เพื่อที่ว่าการตัดการอะไรเนี่ยจะได้แน่นอน
ค่ะ
วันนี้เราทำเนี่ยเป็นการใช้งานสานมาประกอบ ก็จะมีพวกตอกนะคะ
ค่ะ อันนี้คือเส้นตอกนะคะ
วันนี้เป็นเส้นตอกก็มีหลายขนาดนะคะ เวลาเราทำเนี่ยเราก็อาจจะสานเป็นแผ่นไว้ก็ได้ ถ้ากรณีที่เราต้องการทำเยอะๆนะคะ
ค่ะ
สานเป็นแผ่นๆไว้แล้วพอเราจะใช้เงี้ยเราก็มาตัด อันนี้เป็นกระเป๋าทำมือค่ะ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีอุปกรณ์การตอก
อ๋อ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตอก
ค่ะ ค่ะ ตอกตอกลงไปให้มันเกิดตะเข็บ
นะคะ เราเรียกว่าอะไรคะอาจารย์ขา
ตัวตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเรียกกันเราเรียกว่าซ่อม
ซ่อม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเหมือนตอกนำเป็นตะเข็บเวลามาเย็บอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้อะไรคะอาจารย์คะ
อันนี้ก็เป็นเหล็กตอกเหมือนกัน แต่ว่า
อ๋อเป็นเหล็ก
ตอกไปแล้วจะเป็นจุดเล็กๆค่ะ กรรไกรนะคะ กรรไกรก็จะมีหลายแบบกรรไกร
ค่ะ
มันจะมีกรรไกรตัดหนัง กรรไกรอย่างนี้เราก็ใช้งานเล็กๆเงี้ยได้
อันนี้เขาเรียกกรรไกรประเภทไหนคะ ถ้าเราไปซื้อ เพราะว่าเวลาเราเห็นหน้าตากรรไกรก็หน้าตาเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์ แต่ว่าใช้กับวัสดุ
ใช่ค่ะ
งานต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ ก็เป็นกรรไกรทั่วไปอะค่ะ ตัดได้ แล้วก็จะมีเหล็กนะคะ เหล็กตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
คุณเห็นไหมคะ มันจะมีสำหรับเกี่ยวด้ายขึ้นมา
ค่ะ เขาเป็นจะงอยจะงอยตรงปลายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่พอเรา จิ้มลงไปแล้วก็เกี่ยวด้ายขึ้นมาได้
แล้วก็มีอีกอันนึงเหมือนไม้พาย อันนั้นใช้ทำอะไรคะอาจารย์คะ
อ๋ออันนี้นะคะ ไว้สำหรับใช้ทากาวค่ะ
อ๋อ ใช้ทากาวน่ารักเชียว
งานหนังนะคะส่วนใหญ่เราก็จะใช้กาวยางนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
กาวยาง
ต่อไปค่ะ
เอ่อเวลาเรามีอุปกรณ์ตอกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีที่ตอกเราก็จะมีค้อนนะคะ
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆนะคะ
ค้ อน
ก็ใช้ค้อนที่เรามีอยู่ในบ้านก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
อย่าไปตอกตามโต๊ะนะคะ ก็ใช้พวกเอ่อคล้ายๆเขียงหรือไม้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสายวัดค่ะ
สายวัด เราเอาใช้ทำอะไรคะอาจารย์
เพราะว่า ก็เวลาเราทำวัดหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยก็คือด้ายค่ะ
ต่อไปค่ะ ได
ด้ายที่เราใช้นะคะ
้
เราก็จะใช้เป็นเขาเรียกว่าเชือกเทียนนะคะ
เชือกเทียนเชือกเทียน
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะอีกอันนึงนะคะที่ไม่ควรลืมก็คือเข็ม
เข็ม นี่ เมื่อกี้เราที่เราคุยกัน
เนี่ยเมื่อกี้
โอ
อาจารย์กุ๊กบอกว่า
้
ผู้สูงอายุจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ
ใหญ่มากแบบนี้
ก็คือเข็ม
สนได้สบายเลยค่ะ เพราะ
ค่ะ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ที่สนเข็มเลยนะคะเพราะว่าเข็มใหญ่
รูใหญ่มากนะคะ ค่ะ
เนี่ยเรามีอุปกรณ์อยู่แค่นี้ นี่คือแค่เบสิก
ค่ะ
สามารถผลิตผลิตภัณฑ์ได้เยอะแยะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหมวก พวงกุญแจ
ค่ะ
ที่สำคัญเรามีเศษหนังเยอะก็ทำพวงกุญแจได้
อ๋อ จากเหลือจากทำกระเป๋าเราก็ไปทำพวงกุญแจได้อีกนะคะ
ได้ได้ค่ะไม่ไม่ยุ่งยาก
เหมือนอย่างอันนี้ใช่ไหมคะเนี่ยนะคะ
ไม่ต้องซื้ออะไรมากเลย
น่ารักมากเลยเป็นพวงกุญแจ
อันนี้ก็เศษหนังทั้งนั้นเลยนะ
ก็เศษหนังนะคะ
ใช่ค่ะ
เอามาเย็บได้เหมือนกันนะคะก็
ค่ะลงทุนนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
อย่างเหล็กตอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แพง ถ้าไปซื้อ
ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ประมาณเขานับก็ซี่ละห้าสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขานับเป็นซี่เหรอคะโอ้มีเทคนิคในการขายนะคะนับเป็นซี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ยุ่งยากทำง่ายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราใช้นะคะในการประดิษฐ์กระเป๋าหนังลายสานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอุปกรณ์หลายๆอย่างเราก็หาได้ในบ้านของเราไม่ต้องซื้อใหม่นะคะ จริงๆสิ่งที่จะต้องซื้อใหม่ก็มีแค่วัตถุดิบที่เราต้องใช้ในการทำกระเป๋าหนัง แล้วก็อุปกรณ์ในการตอกนะคะ
ค่ะใช่
เท่านั้นเองนะคะ ส่วนเข็มเนี่ยก็หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้ายก็ซื้อได้ไม่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราใช้ทำในช่วงเวลาที่เราว่างงานได้
ค่ะ
หรือจะเป็นงานอดิเรกก็ได้ หรือจะทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ วันนี้ดิฉันกับอาจารย์สุภานะคะ ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ความพอประมาณ การมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขค่ะ วันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ